สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์มีช้างชื่อนาราคีรีเป็นสัตว์ดุร้าย พระเทวทัตได้พูดกับพวกควานช้างว่า พระนาย เราเป็นพระราชญาติ สามารถจะตกแต่ง ผู้อยู่ในตำแหน่งต่ำไว้ในตำแหน่งสูงได้ สามารถจะเพิ่มได้ทั้งเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน พระนาย ถ้ากระนั้น เวลาใดพระสมณโคดมทรงดำเนินมาทางนี้ เวลานั้นพวกท่านจงปล่อยช้างนาราคีรีเข้าไปยังตรอกนี้ ควรช้างเหล่านั้นรับคำพระเทวทัตแล้ว ครั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองผ้าแล้วถือบาตรจีวร เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์พร้อมกับภิกษุจำนวนมากรูป ทรงดำเนินถึงตรอกนั้น พวกครวญช้างเหล่านั้น ได้แลเห็นพระผู้มีพระภาค ทรงดำเนินถึงตรอกนั้น จึงปล่อยช้างนาฬาคีรี ให้ไปยังตรอกนั้น ช้างนาฬาคีรีได้เห็นพระผู้มีพระภาค ทรงดำเนินมาแต่ไกล แล้วได้ชูงวงหูชันหางชี้วิ่งรี่ไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุเหล่านั้นได้แลเห็นช้าง นาฬาคีรีวิ่งมาแต่ไกล แล้วได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า พระพุทธองค์ ช้างนาฬาคีรีดุร้ายหยาบช้าฆ่ามนุษย์ เดินเข้ามาทางตรอกนี้แล้วขอพระพุทธองค์ทรงเสด็จกลับเถิดทูลอย่างนี้ถึงสามครั้ง พระพุทธองค์ตรัสว่ามาเถิดภิกษุทั้งหลาย เธออย่าได้กลัว ข้อที่บุคคลจะปลงชีวิตตถาคต ด้วยความพยายามของผู้อื่นนั้นไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่โอกาส เพราะตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพพาน ด้วยความพยายามของผู้อื่น ครานั้นคนทั้งหลายหนีขึ้นไปอยู่บนปราสาทบ้างบนเรือนโล้นบ้าง บนหลังคาบ้านบ้าง บรรดาคนเหล่านั้น พวกที่ไม่มีความศรัทธาไม่เลื่อมใสไร้ปัญญา กล่าวอย่างนี้ว่า ชาวเราผู้เจริญพระสมณโคดมพระรูปงามจะถูกช้างเบียดเบียน ส่วนพวกที่มีความเลื่อมใสฉลาดมีปัญญากล่าวอย่างนี้ว่า ชาวเราผู้เจริญ ไม่นานเท่าไรนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทำจะทำสงครามกับช้าง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแผ่เมตตาจิต ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ช้างลดงวงลงแล้วเดินเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้ยืนตรงหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยกพระหัตถ์ ขวาลูบ กระพองช้างนาฬาคิรี พลางตรัสกับช้างด้วยความว่า ดูกร กุญชร เจ้าอย่าได้ ไปหาพระตถาคตเลย เพราะการเข้าไปหาพระตถาคต ด้วยกระทำจิตเป็นเหตุแห่งทุกข์ ผู้ฆ่า พระพุทธเจ้า จากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้า ย่อม ไม่มีสุคติเลย เจ้าอย่าได้มัวเมา อย่าประมาท เพราะคนเหล่านั้น เป็นผู้ประมาทแล้วจะไปสู่ สุคติไม่ได้ เจ้านี่แหละ จะกระทำได้ แล้วไปสู่สุคติได้ ลำดับนั้น ช้างนาฬาคิรีเอางวงลง ลูบละอองธุลีพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ค่อนลงบนกระหม่อมย่อตัวถอยออกไปชั่วระยะที่แลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกลับไปสู่โรงช้าง แล้วได้ยืนอยู่หน้าที่ที่ของตน สมัยนั้นคนทั้งหลายขับร้องด้วยความว่าคนพวกหนึ่งได้ฝึกช้างและม้าด้วยใช้ท่อนไม้บ้าง ใช้ขอบ้าง ใช้แส้บ้าง ส่วนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสวงพระคุณใหญ่ ทรงทรมานช้างโดยมิต้องใช้ท่อนไม้ มิต้องใช้ศัสตราวุธ คนทั้งหลายต่างเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พระเทวทัตนี้เป็นคนมีบาป ไม่มีบุญ เพราะพยายามปลงพระชนพระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์ มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้ ลาภของพระเทวทัตเสื่อมส่วนลาภของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญยิ่งขึ้น สมัยต่อมาพระเทวทัตเสื่อมลาภสักการะแล้ว พร้อมทั้งบริษัท ได้เที่ยวขอในสกุลทั้งหลาย มาฉัน ประชาชนทั้งหลายต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร จึงเที่ยวขอในสกุลทั้งหลายมาฉัน ของที่ปรุงเสร็จแล้วใครจะไม่พอใจเล่า ของที่ดีใครจะไม่ชอบใจเล่า ภิกษุทั้งหลาย ได้ยิน จากพวกที่เพ่งโทษติเตียนโพลธนา ก็เลยไปกราบทูลพระบรมพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระเทวทัต ข่าวว่าเธอพร้อมด้วยบริษัทเที่ยวขอในสกุลทั้งหลายมาฉันจริงหรือ พระเทวทัตตอบว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียน ครั้นทรงธรรม ธรรมมีคาถารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติโภชนะสำหรับสามคนในสกุล แก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์สามประการคือหนึ่ง เพื่อข่มแก่บุคคลผู้เกื้อยากคือไม่ปรารถนาจะกระทำ สองเพื่ออยู่ผาสุกของภิกษุผู้มีศีลอันเป็นที่รัก สามเพื่ออนุเคราะห์ สกุลด้วยความหวัง ภิกษุทั้งหลายที่มีความปรารถนาลามก อย่าอาศัยฝักฝ่าย ทำลายสงฆ์ ในการฉันเป็นหมู่คณะ พึงปรับอาบัติตามพระธรรมวินัย ในสมัยปัจจุบันการฉันเป็นหมู่คณะอ้างว่า ได้รับอานิสงส์ในการทำผ้ากฐินร่วมกันเกรงจะทำผ้ากฐินนั้นไม่สำเร็จ